ອີງຕາມແຮງສັດທາເຮົາເນາະ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่
สาธุสาธุ เข้าผู้
นำอันนี้ชื่อว่านำนางธรณีหินมวยเก่านำอันนี้ชื่อว่านำพระพุทธเจ้าเข้าสู่
สังคตังโหตุ ทุติยัมปิ
สวัสดีบรรยากาศยามเช้าเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลดับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวตุ๊กก็บ่ได้ลงวัดดอก ก็พิเศษมื้อนี้ก็บ่าวตุ๊กมีทางครอบครัวเนาะ ครอบครัวลูกเมียนี่แหละ ได้พากันจัดถวายเนาะ สังฆทาน เฮ็ดพาข้าวเก้าพา อยู่ที่เฮือนป้านี่แหละ บ่อนที่เฮือนที่บ่าวตุ๊กอยู่นี่แหละ ก็หลังจากที่ว่าเฮ็ดแล้วนี่ก็สิมีการสูตรรดน้ำเนาะ เสียเคราะห์อิหยังประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ ก็นี่คือพิธีทางฝั่งลาวพี่น้อง ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกให้ท่านผู้ชม และก็ครอบครัวของบ่าวตุ๊กเองได้ติดตามรับชมเนาะ ให้มันเป็นสตอรี่ความทรงจำดีๆ ในครั้งหนึ่งที่เราได้เคยเฮ็ดท่านผู้ชม นี่ อันนี้อิงตามแฮงศรัทธาเฮาเนาะ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่ 5 พา 7 พา 9 พา หรือว่าสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกเนาะ ประเพณีแต่ละท้องถิ่นก็จะแตกต่างกันไป แต่อันนี้อิงตามกำลังของเฮานำ เนี่ย ในพาข้าวเก้าพาเนี่ยก็ในนี่ก็จะมีเครื่องอยู่ของกินประเภทที่ว่าเจ้าภาพหรือว่าเจ้าของเฮือนนี่แหละมักกินอิหยังประมาณนี้เนาะ นี่บ่าวตุ๊กก็ได้กะเกียมซื้อ ไปซื้ออยู่ตลาดแต่มื้อวานนี้ แล้วก็พากันมาเฮ็ดมื้อเกียมมื้อคืนนี้นำ แล้วก็มื้อเช้านี้นำเนาะ ก็ <coughs> น้ำจะมีน้ำ อันนี้ลักษณะตัวแทนของต้นเนาะ เป็นต้นนี่เฮาใส่กระป๋องน้ำเลยนี่ มีไม้มีหยังเนาะ ตามศรัทธา เงินเฮาก็ใส่ไปเลย นี่ ยาคูเพิ่นก็จะอยู่ทางด้านเทิงบ่อนที่เฮาปูสนะให้เพิ่น ก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้ เป็นประเพณีน้อยๆ เนาะ ของครอบครัวของบ่าวตุ๊กเอง นี่ ก็สิประมาณนี้ <coughs> มุมกล้องก็อาจสิมืดนิดหนึ่งเด้อ เพราะว่าหลอดไฟบ่อยากแจ้งปานใด นี่ ก็สิประมาณนี้ <coughs> แล้วก็พิเศษก็จะมีขันนี้ ขันนี้ก็ขันดอกไม้เนาะ ขันดอกไม้เป็นขันห้า นี่ แล้วก็จะมีปัจจัย แล้วก็มีเจียที่เฮาอุทิศดวงวิญญาณให้ไผแน่ แก่ไผแน่เนาะ แล้วก็จะมีดอกไม้เก้าอย่างอยู่ในนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือน้ำอบน้ำหอมที่ว่าจะสูดรดน้ำเสียเคราะห์อิหยังต่างๆ เนาะ แล้วก็มีพาข้าวทิพย์เนาะ นี่ก็จะมีเงินใส่ที่เฮาใส่ใน กระจวยนี่ จวยมันนี่เนาะ อันนี้คือพระเข้าทิพย์ จะมีอยู่สี่อันเนาะ พาหนึ่งเนาะ สี่จวย นี่แหละ แล้วก็จะมีบาตรมีอัน ขันใส่บาตรเนาะ ขันใส่บาตรครอบครัวแล้วก็ ญาติพี่น้อง ที่กำลังกาเกียมมา เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาตามหลังแล้วก็สิบาตรเฮาก็ น่าจะได้วางแถวนี้แหละจักหน่อยได้สิเอาตั้ง ตัวนั้นมาแล้วก็มาวางใส่นี่
คุณเอสตัวนั้นก่อนบ่
ตอนนี้นิมนต์ นิมนต์เด้อ
มนต์มังสนะ
บ่มีสนะมีแต่
เอสตัวนี้แล้วเอาตัว
สนะตั้ง
เอาตัวนี้ก่อน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสปุตตะปิตัสสะภะคะโว นะมะภะคะวะอิติมันโตสุ ติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสตุขัพพสยปุณเรติติ นาทินาสังฆังหิสุปฏิทิตาติคาลตังหิตายสัทธานาโสปะกปติโสยติธัมโม ปิตานาปุสสะจักตาอุลาลาภาลัญจะปิคุณามานุปตินังตุเมหิปุญญาปัสสุตังนามานุปตินังตุเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติ
โอตาระจาติสังราชา
ยคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะอาโหอินทานามามหาภาลาอิติมันโตสุติวันโต สัสสิโนมุทธามานาภิกขเวภิกุณามานุปตินังตุเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติ เวลาหุตุสัพเพสัตตาปัญญาปัสสะหุตุสัพเพสัตตานิคาหุตุสัพเพสัตตาสุขิตาหุตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตาปริหารันตุ
เนี่ย น้อย เอาไปด้านนี้อันหนึ่งเบื้องนี้อันหนึ่งเบื้องนี้อันหนึ่งเบื้องนี้อันหนึ่งสี่ด้านสี่เจเลย ผมเจหนึ่งอันหนึ่งเจหนึ่งอันหนึ่ง
ทิศเหนือสองใต้สอง
เออ ปุสยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ อิภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามานิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก้มศีรษะลงหน่อยเด้อ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เอาเดี๋ยวคันเข้า อ่อนบาทเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ เข้าผู้ขาทั้งหลาย มิดน้อยยาวหี ขาวดีสะอาด ผู้ขาเอามาปอนใส่บาตร ขอให้เป็นของทาน ขอให้เป็นครัวสะพาน ตายขึ้นเทิงผ้า ขอให้หน้าพระเจ้า อริยะเมตไตร นั่นก็ข้าเถิด สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อาสา
พุทธังอายุวัฒนัง
เตสิวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉา
ป้อนเลยครับ
เตสิวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ
แล้วขึ้นทางนี้
ทุติยังปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยังปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ
ตติยัง
อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยาปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานัง
สรณัง
คัจฉามิตติยาปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉา
มิตติยาม
ปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ
บา
ทิตาสัพพะรติโกลัมปนาลาวะกามะตะกายะคันตติสันติ ทินาสิตาวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคัสสวาลังอติมาตาพุตัง
อยู่ซ้ายบ่นะ เบิ่งหน้าตาอยู่อยู่โซ เอาเมียแล้ววะ
กามาสเนวสุทารุณตังเมตัมปุเสกาวิตินาสิตาวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเต
เอาละ นั่ง
ลานิอุกิตาคากามาติหาทาสุตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขังทิติปุตตะเกนะสุภา เตตาปิพุทธัสสะยมังคลัง ทักขายโยวาจานโนทินาทิเนสารเตมาตาเตหิภวะ สัทธาเทวามานุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
โอ้ยาม
แต่ไทย
อินังปะทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปะทักขินา
โอ้ยนี่โอ้เป็นนักรุ่นอยู่โอ้บ้านคนไทยก็เห็นแล้วนี่
สัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวา
โอ้ ประเทศคักอี
นิมิตาสัพเพเต
เจ้าเขาสู่มรรคญาณ การเจ็ดยำในมนุษย์ภายในมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเก่าภายนอกกับพระเทพบุตร เลเทพดากับสังไว้ใหญ่ตะกับปฏิดาตนเป็นหานตะฟูและเกตน้ำมันนี้บริสุทธิ์ทุกอย่างน้ำมันนี้ชื่อว่าน้ำกลางว่าหิน น้ำมันนี้ชื่อว่าน้ำพญาอินทร์น้ำมันนี้ชื่อว่าน้ำพญาพรหม น้ำมันนี้ชื่อว่าน้ำพญมมาลากาบไก่ผู้ข้าอยู่สมเด็จสังขารสัตว์ผู้อยู่ในหงทองสลาก็แม่น้ำมันนี้แล้วในปะทางฟังละเอียด ก็แม่น้ำมันนี้เนื้อสาวเสียสาวเฮือนสาวซาดสาวเราสาวหินไฟ ก็แม่น้ำมันนี้เนื้อโหดพาหนะโยนยาน รถล่างเพื่อแพร่ดอกเขียนก็แม่น้ำมันนี้เนื้อของที่ผู้แต่ยาแต่ตาแต่นาย แต่หน้าแต่หลังสังขยาของพูดแล้วเรามาบอกคนของเขาอดแล้วเรามาคนของเขา เป็นสิทธิ์เท่าราสองที่เมื่อยังพระจันทร์เพ่งที่เสสองตามโบราณเดินดาวไปที่เก้าคาถาวา สีสีอุตกังวานามองบอมนบน คนทั้งหลายเห็นแล้วจูงโบแล้วไรเข้ามาหาผมมุหะมุมะมุนมามาตุลามาตุลังอิตาโกสหายะ การแสดงครับ
เครื่องดองสันดาน กล่าวพระนิพพาน เบื้องหน้านั้นเถิด
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
บิณฑะปาตานิ
บิณฑะปัตตานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ บิณฑะปัตตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
โภชนัง ภาชนัง โภชนัง ภาชนัง
โภชนัง ภาชนัง
กัปปะลุกขัง
กัปปะลุกขัง
ซึ่งต้นกาลพฤกษ์
และต้นกาลพฤกษ์
และพาข้าวสังฆทาน
และเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่สงฆ์ ขอแก่สงฆ์จงฮับ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญของพวกข้าน้อยทั้งหลาย และขอให้ฮอดขอให้ถึง ดวงวิญญาณ ปู่ย่า ตานาย ภรรยา สามี บุตรี บุตตา และขอให้ฮอดขอให้ถึง พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมพิบาล นางน้อยธรณี เจ้ากรรมนายเวร อยู่สถานที่นี้ ขอให้มาฮับเอา ต้นกาลพฤกษ์และพาข้าว และเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
รับอยู่คู่มื้อนี่มี คู่มื้อยังมื้อเช้านี่โลด
<laughs>
เดี๋ยวไหน ยังไงไม่ออกบวย
อ่านเลย อ่านเลย
สาธุ ข้าน้อย ชื่อออกพิสมัย ไชยสาร แม่ออกพุทธวงศ์ วรรณลี พร้อมด้วยครอบครัวทั้งหลาย ญาติพี่น้องได้พร้อมพากันถวายสังฆทาน พาข้าวเก้าพา และต้นกาลพฤกษ์ เสียเคราะห์ฮับโชค เพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณ พ่อเฒ่าเคน ลอมณี และก็แม่เฒ่าคอด ลอมณี ปู่ย่าตานาย เจ้ากรรมนายเวร บุตรีบุตตา
มีแล้ว
สามีภรรยา
มีแล้ว
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้าถิ่นเจ้าทาน
เจ้าถิ่นเจ้าฐาน ในดินดอนตอนหญ้านี้ ขอจงมาฮับเอาอยู่ในเฮือนของเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ถ้าหากว่ ดวงวิญญาณที่ได้กล่าวชื่อมานั้น หากได้หับแล้วขอให้ครอบครัวเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและญาติธรรมทั้งหลาย จงพบแต่ความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้น ทำสิ่งใดก็ให้ขึ้นให้เกิน ให้เจริญมั่งมีร่ำรวยทุกปีทุกเดือนทุกวันทุกคืนด้วยเถิด สาธุ
โอ้ เรามาต้อนรับคุณชีเสียงเด้อ
กาเย
ผมด้วยเจ้าที่เจ้าทางสถานที่นี่มา
นะจาวจีกัมมา
ต้อนรับเข้าปาน้ำอาหารวัดเอาทาง
พุทเท กุกัมมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหันตุสัญญาจัง อาลังกาเลสังวาริตุวะพุทเท กาเยนะ
นะ
เทปาทาวิอุปาเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัปปะโตปะโมทะเตียง
กตังสุมา
สุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพมมาจาริสุปาทักขิตังกายกัมมังวาจากัมมัง นีลังปาทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปาทักขินาปาทักขินานิกาตวานาลปันตเต ปาทักขิเน
นิสกัตตวะ
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปัสสเมนตุเต ธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวารังปริลาหุปัสสมานังธัมมเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวา อุปัสสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวารัง ปะหุนยสังฆเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาอุปัสสเมนตุเต
ถูไว้ถูไว้เนี่ยเนี่ย
อยู่แต่อันนั้น ที่นู้น
โอ้นี่
เฮ็ดแต่บอลตาแรกแล้ว
มันเป็นคือแอร์เลย